รัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระ อ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อ
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอน
แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามดีขึ้นเยอะเลย
ขึ้น ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หาย
อาการที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> และการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสามหรือสี่ครั้งนะคะถึงจะถึงจะว่า
อ๋อ ค่ะ
เออลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อาให้คุณแม่ลองลุกแบบ ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็
ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆเลย
เออ
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เราหายปวด
ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
อ่า เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลยค่ะ
อ๋ออืมค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้ว
สิบ กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียว
ค่ะ แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะตัวนี้ค่ะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่าดีใจมากที่มาเจอดีบูนเออ
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับว่า มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยแต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มี
แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
ตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่าครับดีใจมากที่มาเจอดีบูน
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับ
มั่น
มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
อ๋อ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว ก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอะเออได้ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อืม
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็ก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนเปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
เออสะดุดว่าเออตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอง
อืมค่ะ
ก็ลองฟังดู
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่าเออมันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ
ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพง
ค่ะ ค่ะ
ราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆแต่พอมารู้จักกับดีบูน
ค่ะ อืม
ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจ
ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว
อ่า
ดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่ว่า
อืม เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สึบาย
ข้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
ก็ก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อ
สระบุรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่าเออ เขาบอกว่าเออขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะก็ลองดู
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะพี่อุทัยบอกว่าก็จะเป็นการทานให้ดูจริงๆเลยนะคะ ว่าพี่อุทัยได้ทานจริงๆเนาะ
ครับ
อ่ะให้พี่อุทัยแกะเลยนะคะ
จริง
แกะจากกล่องสดๆเลยนะคะ
ครับ
ก็พี่อุทัยทานตัวแบบผงอยู่เนาะ
อยู่ผง
ค่ะ แบบผงอยู่ ทานวันละเท่าไหร่คะพี่อุทัย
วันละซองครับ
วันละหนึ่งซองนะคะหลังอาหารเช้าเท่านั้นตามที่บุ๊กแนะนำเนาะค่ะ
ครับ หลังอาหารเช้า บางทีก็สายบ้างนะแล้ว
อ่า สายบ้าง
เออบางทีเช้าบ้าง
ค่ะ อ่านี่ค่ะแกะออกมาเลยค่ะพี่อุทัย
แล้วแต่งานครับ
ในหนึ่ง
และ
ในหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
ห้าซองครับ
ห้าซองนะคะ
ครับ
โอเค นี่นะ พี่อุทัยนะคะ
ครับ
ทานแบบผงอยู่นะคะ แบบผงหนึ่งกล่องมีห้าซองแบบนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่า พี่อุทัยจะชงแล้วนะคะ ทานจริงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ ทานง่ายนะคะ พี่อุทัยเนาะทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อา
ปิดกันนิดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าที่บอกว่า
อ่า
เฮ้ย จะทานแบบว่า
อืม
อ่า เดี๋ยวเอาช้อนชนดีกว่านะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะ โอเคนะคะ พี่อุทัยจะคนแล้วนะคะ นะคะ พี่อุทัย confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริง ๆ นะคะก็ชงทานกับน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ยกโชว์นิดนึงค่ะ
แน่นอนครับ ครับ ครับ
ยกโชว์เลยนะคะ นี่ได้น้ำ น้ำเป็นสีเหลืองเนาะอ่ะ
มันเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวนะคะ พี่อุทัยจะทานจริงๆแล้วนะคะอ่า
ครับ
เดี๋ยวเราชมนะคะ ค่ะ พี่อุทัยจะทานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่บัวผันชงแล้วนะคะ ชงแล้วนะคะ ชงไปแล้ว อ่ะ ยกโชว์นิดนึงค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการ
นี่ค่ะ
การชงก็คือชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ไม่ไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
ทานง่ายเนาะ อ่า นี่นะคะนะ นะ พี่บัวผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะ ทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ย ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่เลยนะคะ หมดแล้ว
Audio Jungle. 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 Audio Audio Jungle.